สวัสดีค่ะ พบกับพี่มนในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มนจะมาต่อขั้นตอนที่ 2 ของการขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารจำได้ไหมเอ่ย คลิปที่แล้วพี่มนเล่าว่าการผลิตอาหารมี 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกขั้นตอนอะไรนะ ใครจำได้บ้าง มีหลายคนจำได้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการขอตรวจประเมินสถานที่นะคะ ซึ่งถ้าผ่านไปแล้วอย่างที่พี่มนเล่าแล้วว่าเมื่อผ่านไปแล้วปุ๊บเจ้าหน้าที่จะออกใบรับรองสถานที่ให้ เราจึงสามารถไปต่อขั้นตอนที่ 2 ได้ไปต่อแล้วนะคะเนี่ย ไปต่อขั้นตอนที่ 2 กัน ขั้นตอนที่ 2 เราเรียกว่าขั้นตอนพิจารณาคำขออนุญาตผลิตอาหารนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ เราต้องมาดูก่อนว่าสถานที่ผลิตอาหารของเราเนี่ยเข้าข่ายแบบไหน ซึ่งเคยเล่ามานานแล้วว่าการสถานที่ผลิตอาหารมี 2 ประเภทนะคะ คือ 1 ประเภทเข้าข่ายโรงงาน และ 2 ประเภทไม่เข้าข่ายโรงงานจำได้ไหมคะว่าอย.ใช้เกณฑ์อะไรในการบอกว่าเราเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย ติ๊กตอกติ๊กตอกจำกันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวพี่มนเฉลยให้ฟังสำหรับคนที่จำไม่ได้นะคะ ก็คืออย.ใช้เกณฑ์ว่าสถานที่ผลิตอาหารของเรา ถ้าเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรเรามีกำลังเกิน 50 แรงม้านะคะ และมีจำนวนคนงานเกิน 50 คน อันเนี้ยอย.เขาเรียกว่าสถานที่ผลิตอาหารที่เข้าข่ายโรงงานนะคะ เราจะต้องขออนุญาตตั้งโรงงานนะคะ ผลิตอาหาร ซึ่ง เอกสารที่ใช้เราเรียกคำขอนี้ว่าคำขออ1นะคะจำให้ดีนะคะ แบบคำขออ1นะคะ แต่ถ้าสถานที่ผลิตอาหารของเรา เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักร มีกำลังต่ำกว่า 50 แรงม้า แล้วก็มีจำนวนคนงานต่ำกว่า 50 คน เราเรียกว่าไม่เข้าข่ายโรงงานนะคะ เราเรียกการขอนี้ว่าการขอเลขสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงานนะคะ หรือเรียกว่าสบ1นะคะจำให้ดีนะคะสบ1กับอ1แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าที่ต้องเล่าเพราะว่า ค่าธรรมเนียมจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าเราเป็นใช้อ1หรือใช้สบ1นะคะ ซึ่งเอกสารที่ใช้เนี่ย จะเหมือนกันนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะเหมือนกับที่เราตอนเรายื่นพิจารณาตรวจประเมินสถานที่นะคะ เหมือนกันเลยทุกอย่างนะคะ แต่มีใบเพิ่มขึ้นมาใบหนึ่งก็คือใบ รับรองของอย.ที่รับรองว่าสถานที่ของเราผ่านการประเมินแล้วนะคะ เอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นอย.ใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อขอ อนุญาตตั้งโรงงานอ1หรือเพื่อขอ รับเลขสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงานสบ1นะคะ และเมื่ออย.รับ เอกสารเราทุกครั้งนะคะ พี่มนบอกแล้วว่ามีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นนะคะอย.เรียกอันนี้ว่าค่าพิจารณาคำขอนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นอ1ก็คือเข้าข่ายโรงงาน คิด 2,000 บาทต่อ1คำขอนะคะ แต่ถ้าเป็นสบ1ไม่เข้าข่ายโรงงานอันนี้ถูกหน่อยนะคะ 1,000 บาทนะคะ อันนี้คือการพิจารณาคำขอนะ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาคำขอทุกอย่างเอกสารทุกอย่างไปพิจารณาดูว่าถูกต้องเรียบร้อยไหมนะคะ นะคะถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยเอกสารครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบให้นะคะอันนี้แหละ เป็นใบอนุญาตละนะคะซึ่งถ้าเป็นประเภทเข้าข่ายโรงงานก็จะเรียกว่าใบอนุญาตตั้งโรงงานผลิตอาหารนะคะอันนี้มีค่าธรรมเนียมนะคะค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 บาทขึ้นอยู่กับจำนวนแรงม้าของสถานที่ผลิตอาหารนั้นนะคะ ส่วนถ้าเป็น ประเภทไม่เข้าข่ายโรงงานอันนี้ค่าใบอนุญาตไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นแค่ขอรับเลขสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงานเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจะให้เลขมาไม่มีเอกสารมาให้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะจะมีใบออกใบให้เท่านั้นนะคะ ซึ่งทั้งสองแบบทั้งอ.1 และสบ.1 เนี่ย ใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ7วันทำการนะคะ ซึ่งถามว่าใบนี้พอได้มาแล้วได้ตลอดชีวิตไหมไม่ใช่นะคะอย.มีอายุให้นะคะ คือใบอ.1 ก็คือใบอนุญาตตั้งโรงงานเนี่ยจะมีอายุ3ปีนะคะนับยังไง นับที่วันที่31ธันวาของปีที่3นะคะเพราะฉะนั้นก่อนสมมุติเราได้ปีนี้ปี63ใช่ไหมคะเราก็นับ63ปีที่1ละ64ปีที่2และ65ปีที่3เพราะฉะนั้น31ธันวา65ใบนี้จะหมดอายุนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะก่อนหมดอายุอย.มักจะมีจดหมายมาเตือนเราเราก็ไป ต่ออายุนะคะก็เสียค่าธรรมเนียม ต่ออายุนะคะถ้าเป็นอ.1 ก็ 5,000 บาทนะคะส่วนกรณีไม่เข้าข่ายโรงงานเนี่ยอันเนี้ยจะไม่มีการหมดอายุเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเขาจะไม่ได้มีใบโรงงานมาให้เพราะฉะนั้นไม่มีใบมาให้ก็ไม่ต้องต่ออายุนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้อง ไปขอตรวจประเมินสถานที่ทุกๆ3ปีเช่นกันนะคะอันนี้ก็คือในขั้นตอนของการพิจารณาคำขออนุญาตผลิตอาหารนะคะ2ขั้นตอนนะคะ สำหรับเรื่องของการผลิตอาหารและเรื่องสถานที่เก็บอาหารก็มี2ขั้นตอนแค่นี้เองนะคะฟังดูก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะแค่เอกสารครบหลักเกณฑ์ถูกต้องเราก็ไปยื่นนะคะแต่อย่างที่พี่มนเตือนทุกครั้งเลยว่าก่อนยื่นทุกครั้งสตินิดนึงนะคะเพราะทุกครั้งที่ยื่นคือเงินของเราเพราะฉะนั้นดูให้เรียบร้อยก่อนนะคะถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูแล้วรู้สึกมีคำถามนะคะไม่สอบถามมาได้นะคะที่คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่มนจะมาดูให้มาตอบให้นะคะ อย่าลืมนะคะดูคลิปของพี่มนแล้วถูกใจนะคะได้ รู้สึกว่าได้ความรู้ได้ความรู้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.แล้วพี่มนจะมาเล่าในตอนต่อๆไปนะคะติดตามกันนะคะว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่อไปสวัสดีค่ะ